สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่วงรีวิวเกมกับ FutureGamer นะครับผม ในวันนี้เรามีเกมเกมหนึ่งที่จะมารีวิวกันนะครับ ซึ่งก็ตามระเบียบนะครับผมก็ สำหรับวันนี้เป็นเกม Rainbow Six Siege นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว FPS เชิงยุทธวิธีจากค่าย Ubisoft โดยผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย ในเกมนี้จะมีโหมดการเล่นด้วยกัน 3 โหมดคือ โหมดแรกคือโหมด Situation เป็นโหมดผู้เล่นเดี่ยวที่ต้องทำภารกิจตามสถานการณ์ต่างๆ โหมดต่อมาคือโหมด Multiplayer ซึ่งผู้เล่นจะต้องแบ่งทีมทีมละ 5 คนสลับกันเป็นฝ่ายบุกและฝ่ายตั้งรับ โดยการตัดสินแพ้ชนะจะนับที่ 2 ใน 3 เกม โหมดสุดท้ายคือโหมด Terrorist Hunt ครับ ซึ่งผู้เล่นจะต้องทำภารกิจที่สุ่มขึ้นมาให้สำเร็จ โดยจะสามารถจัดทีม 5 คนเล่นกับผู้เล่นอื่นหรือลุยเดี่ยวเองก็ยังได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ ภารกิจที่เราจะเล่นกันวันนี้จะเป็นโหมด Situation นะครับผม สำหรับตรงนี้จะเป็นภารกิจช่วยเหลือตัวประกันนะ เข้าเกมมาก็สามารถเริ่มภารกิจได้ก่อนเลย สำหรับตรงนี้แนะนำให้ทำการสำรวจรอบบ้านไปก่อนนะครับผม เริ่มจากทางเข้าก่อนเลย โอเค เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงผู้ก่อการร้ายจากในบ้านแล้วก็น่าจะมีนอกตัวบ้านด้วยคนหนึ่งนะ ส่งโดรนเข้าไปสำรวจก่อนดีกว่า ตรงนี้คือถ้าเราสามารถส่งโดรนเข้าไปสำรวจได้ก็คือ แนะนำให้ส่งเข้าไปก่อนเลยครับนำไปเลย เราจะสามารถระบุได้ว่าตรงแถวเนี้ยมีศัตรูกี่คนกี่คน อย่างตรงเนี้ยเจอคนที่ระเบียงคนหนึ่ง โอเค มันจะเดินรอบๆตัวบ้านอยู่หนึ่งคน ต่อไปก็คือให้ไปนี่ครับ ตรงแผงกั้นไม้มันจะมีอุ๊ยโต นั่นไงครับ ประโยชน์ของโดรนสามารถเห็นศัตรูได้ด้วย ว่ามาอยู่ตรงไหนกัน โอเค เมื่อเสร็จงานก็กลับมาครับจบ ตอนนี้คือสามารถเก็บกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่ตรงนี้คือยังไม่เก็บ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะไปสำรวจเพิ่มเติมหน่อยดีกว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้านำเลยก็คือให้ส่งโดรนเข้าไปแบบดูให้ทั่วบ้านเลย ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดเจอขึ้นมาแล้วก็ทิ้งโดรนเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ส่วนสำหรับตรงนี้คือไม่ใช่ว่า ใช้โดรนแล้วจะไม่มีใครเห็นครับ เห็น เมื่อกี้โวยวายไปทีนึง แต่สามารถกดเอ๊ะนั่นไง มันรู้ตัวแล้ว เพ่นสิครับ โอเค จังหวะนี้บุกเข้าไปเลย เรียบร้อยหนึ่งราย ถ้าสำรวจรอบบ้านจนพอใจแล้วก็บุกเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีที่ผมจะใช้คือการบุกเข้าไปโดยตรงด้านหน้า โดยใช้แผงระเบิดตรงนี้ เป็นระเบิด breaching นะครับผม โอเค ถ้าเกิดนึกอยากเปลี่ยนแผนก็คือสามารถเก็บกลับเข้ามาเพื่อใช้รอบหน้าก็ได้นะครับ เพิ่มเรียบร้อย เข้าไปปุ๊บก็ลุยเลย คราวนี้ตอนนี้ศัตรูรู้ตัวแล้ว มันเริ่มมากันแล้ว ดังนั้นผมก็ต้อง พยายามหาที่หลบก่อน มันเล่นแฟลชแต่นี้แนะนำว่าถ้าเกิดใกล้ที่กำบังนี่หลบเข้าไปเลย ถ้าเกิดหลบไม่ทันจริงๆ โอเคอ่ะหายไปแล้ว ตอนนี้ศัตรูเริ่มแตกตื่นกันแล้วครับ แต่หลังประตูไม้น่าจะมีอยู่ประมาณคนสองคนแหละ โอเค ปกติคือทางเราจะไม่รู้ตำแหน่งตัวประกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาก็จะบอกตำแหน่งตัวประกันให้ นี่ไงมาแล้ว อ้าว หายไปไหนละ แนะนำให้เช็คให้เคลียร์ก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนกัน โอเค ตรงนี้เคลียร์แล้ว โอ้มุมนี้ก็น่าจะเคลียร์เนาะ ตอนนี้ศัตรูเขากำลังรอผมอยู่อะ จริงๆกำแพงนี้ตรงนี้สามารถยิงได้ให้ทะลุได้นะครับ แต่ว่าจะติดโครงเหล็ก จึงเข้าผ่านเข้าไปได้แหละ แต่ว่าจะช่วยให้เปิดช่องยิงได้ อ่ะทำหน้าที่ต่อ กดระเบิดปึ้ม เรียบร้อย ศัตรูหนึ่งราย หลังโซฟามีไหม ไม่มี เติมกระสุนก่อนที่จะมีใครตามมา ตรงนี้ในเกมจะมีกระสุนให้เติมด้วยนะครับในบางที แต่ตรงนี้ถ้ามันติดพี่คือต้อง deploy เอง
Hostage secured.
โอเคไปละ
Extract the hostage.
คราวนี้จะสลับมาใช้เป็นปืนพกแทน โอ้มาแล้วนั่นไง
Safe.
ตรงนี้คือต้องเอาตัวรอดเองนะครับ ไม่ก็ต้องใช้แรงเพื่อน แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ต้อง มุกนี้ โอ้มาหนึ่งรายหน้าบ้าน เวลาใช้ปืนพกปืนมือเดียวเนี่ย แนะนำให้กด iron sight ค้างไว้เลยครับ แล้วก็พา ตัวประกันมาตรงนี้ ตรงที่เป็นพลุสีแดงเพื่อทำการ escort ออก mission สำเร็จเรียบร้อย
Extraction successful. Good work.
จบไปอีกภารกิจหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้ก็ตอนนี้เวลาไม่พอแล้วก็ขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ บทสรุปสำหรับ Rainbow Six Siege นะครับ เป็น Tactical FPS ที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลย gameplay ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่ละเอียดอ่อนนะครับ ตัวเกมไม่จำเป็นต้องมีอะไรหวือหวาหรือน่าตื่นเต้นเหมือนเกมแอคชั่นอื่น เพราะตัวเกมในภารกิจของมันอยู่เนี่ย มันมีความตื่นเต้นของมันอยู่แล้วครับ มีความรู้ระทึกลักษณะแบบนึง สำหรับจุดเด่นของเกมนะครับจะอยู่ที่ระบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อน กราฟิกสวยงามและเอฟเฟกต์ต่างๆที่สมจริง มีความสมจริงด้านยุทธวิธีสูง ตัว gameplay ไม่ตายตัวและพร้อมพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อ รวมทั้ง AI ที่ฉลาดเป็นกรด สำหรับข้อด้อยนะครับเท่าที่ทดลองเล่นมาขนาดนี้ก็มีอยู่ข้อเดียวคือ อาวุธและอุปกรณ์มีให้เลือกน้อยนะครับผมก็คือแต่ละตัวละครจะมีอาวุธ ให้เลือกจำกัดนะครับ ซึ่งสายอาวุธทั้งหลายอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะ จากนั้นนะครับสำหรับสรุปคะแนนของเกม Rainbow Six Siege นะครับจะอยู่ที่ 9 เน้นๆเลย ไม่มีอะไรต่อท้าย ไม่มีอะไรห้อยเลย ครับสำหรับตรงนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับช่วงรีวิวเกมโดย Future Gamer นะครับผม สามารถกด Subscribe ได้ที่ด้านล่างของหน้าจอนะครับ แล้วถ้าใครอยากติดตามข่าวสารของวงการเกมเพิ่มเติมก็สามารถกดไลค์ได้ที่เพจ Facebook ของ Future Gamer Magazine นะครับผม คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ